I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ยิงให้รุ่นพี่มันดู ดาวรุ่งซัดกู้หน้าแมนยูแซงชนะฮ่องกง สาม ประตูต่อหนึ่งถือว่าแมนยูยังส่งท้ายด้วยชัยชนะนะครับ หลังจากที่ได้ชิโดโอบีกองหน้าดาวรุ่งยิง สอง ประตูช่วยกู้หน้าปีศาจแดงแซงกลับมาชนะฮ่องกงได้ สาม ประตูต่อหนึ่งในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายที่ทัวร์เอเชียนะครับ โดยทีมปีศาจแดงเดินทางมาทัวร์เอเชียหลังจากจบฤดูกาลเพียงไม่กี่วันเท่านั้น และในนัดแรกที่มาเลเซียแมนยูต้องพบกับความพ่ายแพ้นะครับต่อทีมอาเซียนออสตาหนึ่งประตูต่อศูนย์และเกมที่สองทีมปีศาจแดงเดินทางมาอุ่นเครื่องต่ออีกนัดที่ฮ่องกงนะครับก่อนที่ในเกมนี้ช่วงต้นเกมจะโดนทางด้านทีมชาติฮ่องกงออกนำไปก่อนนะครับในนาทีที่ สิบเก้า ซึ่งในเกมนี้แมนยูไนเต็ดยังสร้างโอกาสได้มากมายนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถยิงประตูได้สำเร็จเนื่องจากมีกองหน้าปืนฝืดอย่างลาดมุดฮอยลุนนะครับที่ดูแล้วยิ่งเล่นยิ่งขาดความมั่นใจก็ไม่รู้ว่าจะขายออกหรือไม่นะครับสำหรับฮอยลุนในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามครึ่งหลังมีการเปลี่ยนตัวหลายคนโดยทางด้านอโมริมส่งชิโดโอบีกองหน้าดาวรุ่งลงมาแทนที่ลาดมุดฮอยลุนและตัวของชิโดโอบีก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับลงมายิงประตูตีเสมอให้แมนยูได้สำเร็จและในช่วงท้ายเกมทีมปีศาจแดงก็หาประตูชัยจนพบหลังจากที่ตัวของเมสันเมาส์เปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วทางด้านชิโดโอบีคนเดิมขึ้นโมงเช็ดบอลกระดอนเข้าทางเสาไกลพาแมนยูออกนำสองประตูต่อหนึ่งในช่วงท้ายเกมต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ตัวของชิโดโอบีลงมายิงประตูให้เบอร์เก้าแบบลัดมุดฮอยลุนมันดูจริงๆและก่อนที่จะหมดเวลาแมนยูยังได้ประตูเพิ่มไปอีกจากไอเดนเฮเว่นที่โมงปิดท้ายพาทีมปีศาจแดงชนะฮ่องกงไปได้สามประตูต่อหนึ่งปิดท้ายการทัวร์เอเชียก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับและเตรียมตัวเล่นให้กับทีมชาติหลังจากจบทัวร์เอเชียก็ต้องมาตามกันต่อนะครับว่านักเตะคนไหนจะย้ายออกจากทีมซึ่งตอนนี้ที่มีข่าวหนักๆเลยก็คือกานาโชกับบูโน่ที่ทั้งสองมีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อดังคอนเฟิร์มบูโน่จริงจังเตรียมลาแมนยูล่าสุดทางด้าน บี บี ซี Sport สำนักข่าวชั้นนำได้รายงานว่าในตอนนี้ตัวของบูโน่แฟร์นันด์กัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาอย่างจริงจังในการอำลาสโมสรในช่วงสัปดาห์หน้าหลังจากจบภารกิจทัวร์เอเชียกับทีมปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยและมีรายงานว่าตัวของบูโน่เองก็พร้อมที่จะรับข้อเสนอมหาศาลเพื่อย้ายไปร่วมทีมอันฮีลานสโมสรดังในโปรลีกหลังจากที่มีรายงานว่าสโมสรอันฮีลานพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวบูโน่ตามที่ทีมปีศาจแดงต้องการหรือไป จนถึงทุบสถิติการย้ายทีมในพรีเมียร์ลีกก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ โดยตามรายงานล่าสุดจากไซมอนสโตนผู้สื่อข่าวระดับ เทียร์ หนึ่งจาก บี บี ซี Sport ได้รายงานว่าในตอนนี้ทางแคมป์ของบรูโน่ตอบรับกับโปรเจกต์ของอัลฮิลาลไปแล้วนะครับซึ่งหากมาถึงจุดนี้พวกเขาจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนั่นหมายความว่าได้รับไฟเขียวจากทางบรูโน่แล้วที่พร้อมจะย้ายออกจากทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ประเด็นดังกล่าวกลายเป็นหัวข้อของการพูดคุยระหว่างที่ทีมปีศาจแดงกำลังทัวร์เอเชียในสัปดาห์นี้ขณะที่ตัวของบรูโน่เองก็ยังคงโฟกัสและรับหน้าที่กัปตันทีมต่อไปอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันแต่ล่าสุดหลังจากที่ตัวของเอเย่นของบรูโน่ได้เดินทางไปพบกับผู้บริหารของอัลฮิลาลที่กรุงริยาดทำให้ดูเหมือนว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้และที่สำคัญตัวของบรูโน่เองก็ไม่ได้การันตีอนาคตของตัวเองเช่นเดียวกันซึ่งนำไปสู่ความคิดว่าตัวของบรูโน่พร้อมที่จะอำลาสโมสรปีศาจแดงไปในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนี้รายงานของ บี บี ซี อ้างว่าผู้บริหารของปีศาจแดงก็เปิดกว้างสำหรับการตัดสินใจของบรูโน่และล่าสุดหลังจบเกมกับฮ่องกงทางด้านลูเบนอโมริมกุนซือของปีศาจแดงตัวของอโมริมก็ให้สัมภาษณ์เป็นในเช่นเดียวกันว่าตัวของบรูโน่อาจจะย้ายออกจากทีมโดยคำตอบของอโมริมเมื่อถูกถามถึงอนาคตของบรูโน่ก็คือตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจอะไรทั้งนั้นตอนนี้ผมไม่รู้แน่ชัดแต่ผมคิดว่าเขาอยากอยู่ต่อเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาก็ปฏิเสธหลายๆข้อเสนอไปแล้วผมคิดว่าสโมสรสามารถหาวิธีอื่นๆเพื่อหาเงินได้ความรู้สึกที่ผมได้รับก็คือเขาต้องการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแต่คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้โดยทางด้าน บี บี ซี เชื่อว่าค่าตัวการย้ายสังกัดของบรูโน่จะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับและนี่ก็อาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดทำให้อโมริมนำเงินมาปรับปรุงขุมกำลังสำหรับสร้างทีมใหม่ได้ดูแล้วก็น่าจะมีโอกาสย้ายทีมสูงมากนะครับสำหรับบรูโน่ในตอนนี้เพราะจากบทสัมภาษณ์ของอโมริมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าบรูโน่จะอยู่ต่อหรือไม่ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูดีลคว้าเอเซ่ตัวแทนบรูโน่หลังกัปตันหนวดซอย้ายไปซาอุล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพิจารณาหาจอมทัพคนใหม่เข้ามาเสริมทีมนะครับหากว่าทีมปีศาจแดงตัดสินใจปล่อยตัวบรูโน่ออกไปให้ทีมซาอุหลังจากที่ตัวของบรูโน่ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากสโมสรอัลฮิลาลที่พร้อมยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์ดึงตัวนักเตะไปร่วมทีม โดยเวลานี้แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวพร้อมพิจารณาขายนักเตะทุกคนออกจากทีมนะครับไม่เว้นแม้แต่บรูโน่หลังจากที่สโมสรสูญเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์จากการที่สโมสรปีศาจแดงพลาดการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสองฤดูกาลติดต่อกันนะครับทำให้มีผลกระทบอย่างมากต่องบประมาณที่จะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้และล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตได้เผยว่าทีมปีศาจแดงมีความสนใจคว้าตัวเอเบเรชีเอเซ่แนวรุกของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมในกรณีที่บรูโน่จะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีรายงานว่าตัวของเอเซ่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หกสิบล้านปอนด์นะครับและตัวของเอเบเรชีเอเซ่ก็ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันสำหรับตัวของเอเซ่แนวรุกวัย ยี่สิบหก ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับปราสาทเรือนแก้วนะครับและเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยพาทีมไปถึงการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จด้วยผลงาน สิบสี่ ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบสาม นัดให้กับพาเลซรวมทุกรายการนั่นทำให้เจ้าตัวตกอยู่ในความสนใจของปีศาจแดงนะครับที่จะคว้าตัวมาแทนบรูโน่ในระยะยาวแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหากทีมปีศาจแดงขายบรูโน่ออกจากทีมแล้วคว้าตัวเอเบเรชีเอเซ่เข้ามาแทนที่เหมาะสมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับสำหรับเอเซ่น่าจะตรงสเปคอาโมริมนะครับเพราะเนื่องจากสโมสรคริสตัลพาเลซเล่นในระบบ สาม สี่ สาม เช่นเดียวกันการเปลี่ยนโค้ชครั้งนี้ก็ถือว่าทีมปีศาจแดงน่าจะได้ล้างบางครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับเพราะว่านักเตะที่จะซื้อเข้ามาร่วมทีมมักจะต้องตรงสเปคกับอโมริม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับกานาโชยืนยันด้วยตัวเองมีความสุขดีกับแมนยูส่วนเรื่องย้ายทีมแค่ข่าวลือเท่านั้นล่าสุดทางด้านอเลฮันโดกานาโชปีกเจ้าปัญหาของแมนยูที่มีข่าวออกมาอย่างหนาหูตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าตัวของกานาโชจะย้ายออกจากทีมปีศาจแดงไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดทางด้านกานาโชเผยกับสกายสปอร์ตว่าการเป็นนักฟุตบอลก็จะได้อ่านและได้ฟังข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตมากมายแต่เจ้าตัวก็ยืนยันนะครับว่ายังมีสัญญากับแมนยูจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และตอนนี้ก็ยังมีความสุขดีที่แมนยูโดยกานาโชออกอาการไม่พอใจนะครับที่ตกเป็นตัวสำรองในเกมรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่แมนยูพ่ายให้กับสเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าลูเบนอโมริมผู้จัดการทีมได้แจ้งกานาโชต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าให้นักเตะไปหาสโมสรใหม่และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ